เคยหวานพี่น้องกะปิหวานจ้าพี่น้อง กะปิหวานมะม่วงเลยพี่น้องสามฤดูมั้งจ้านี่มะม่วงบ้านเขากำลังออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า
จ้าพี่น้องกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า กินมะม่วงยามมื้อแลงพี่น้อง เลิกงานมาได้บักม่วง มาจากร้านแขกพี่น้องบักม่วงฉันคิดว่าสิมาแต่ ทางอิหยังเกาะ ปากีสถานอินเดียทั้งนั้นจ้าพี่น้องคิดว่านะ ม่วงน้อยบ้านเฮาก็กำลังออกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหลายท่านเพิ่นเก็บกิน หลายบ้านเพิ่น จ้าพี่น้อง น้ำจิ้มเฮาก็ กะปิน้ำปลาผงชูรสน้ำตาลพี่น้องหัวหอมแดงจะซอยใส่พริกป่นจ้าพี่น้อง กะปิหวานจ้าพี่น้อง ข่อยน้ำลายไหลพี่น้องข่อยพากไปข่อยก็น้ำลายไหลไปจ้า มานั่งกินกันเนาะพี่น้องเนาะเอาคำหนึ่งพี่น้องก่อน เพื่อท่านผู้ชมจ้า กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้าสุผู้สุคนเนาะ เก็บเห็ดกับยายหวีก็มากินบักม่วงพี่น้อง เห็ดบ่มีกินบักม่วงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ได้มีเห็ดอันหิมะละลายจักหน่อยก่อนจ้าทั้งเขายังบ่ทันได้ละลายปานใด พาพี่น้องไปเก็บเห็ด จ้าพี่น้อง กินบักม่วงพี่น้องได้บักม่วงมาจากร้านแขกจ้า ได้บักม่วงมาจากร้านแขก ม่วงน้อยบ้านเฮาก็ต้องออกเนาะน้ำจิ้มแซ่บๆเลยพี่น้อง เอียงมากพี่น้องย่านน้ำจิ้ม ย่านน้ำมันกะปิเคยหวานเนาะ ย่านกะปิขวมลงนี่พี่น้อง มาจ้ามาพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้าพี่น้องคิดจะกินส้มพี่น้อง ไปเบิ่งบักฮุงบ่มีบักฮุงแซ่บพี่น้อง บักฮุงบ่เป็นตาตำ เดี๋ยวไปซื้อร้านเอเชียแพงแน่แพงแน่ก็อัน ก็นั่นเนาะ ก็ซื้อมากินจ้าพี่น้องแต่ว่าอันนี้บักฮุงแขกบ่งามพร้อมฉันก็เลยบ่เอาจ้าฉันเลยได้บักม่วงมา กินส้มสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ แซ่บมากจ้า อยากได้แบบนี้เลยแบบทั้งไตพี่น้อง แต่ท้องเสียเนาะอันนี้ กินยังมื้อแลงไหม แซ่บมากจ้ะพี่น้อง โอ้จูดๆมาเลยตัวนี้ แซ่บจ้ะ ส้ม ส้มพอดีจ้า บ่ส้มพิลิน หน่วยนี้เอาไว้ตำน้ำพริกกะปิจ้าพี่น้อง ตำน้ำมะม่วง น้ำพริกกะปิสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ ฉันก็ไปอยู่อันทางอันสมุทรปราการจ้า ตะกี้เนาะ เฮ็ดงานโรงงานอยู่หั่น คนทางอันสมุทรปราการเพิ่นเฮ็ดอันน้ำพริกมะม่วงจ้า ทางนั้นเพิ่นสิมะม่วงสามฤดูจ้า ส้มคักจ้า มะม่วงทางนั้นเนาะ สามฤดู มะม่วงน้อยๆ จังซี่ล่ะจ้า อู้ เผ็ดเลยนะนี่ เพิ่นเอาตำน้ำพริกกะปิพี่น้อง ฉันกินฉันว่าแซ่บหลาย เพิ่นบ่ได้ใส่บักนาวนะจ๊ะ เพิ่นใส่บักม่วงสามฤดูจ้า ตำ ทั้งคนทั้งสมุทรปราการเนาะ ตอนนั้นไปอยู่จ้า ไปเช่าบ้านอยู่ อยู่กับผัวคนไทยเพิ่น แซ่บ ตำน้ำพริกกะปิเพิ่นใส่บักม่วง น้ำพริกมะม่วงจ้าพี่น้อง คนไทยเพิ่นเอิ้นเนาะ กะปิกับมะม่วงมันเข้ากันพี่น้อง แซ่บจ้า แซ่บ 2 ทุ่มพี่น้อง เคิ่ง นัวหวานมากพี่น้อง เข็ดแข้วคักแน่แน่บัดนี้ กินของส้มมันก็มีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ สดชื่น วิตามินซีจ้ะ กินของหวานบ่นั่นปานใด ฉันบ่ค่อยกินของหวานนะพี่น้อง ถ้ากินก็มีแต่เบียร์จ้ะ แต่เบียร์ เค็มมันนี่กินเค็มคัก แซ่บมากพี่น้อง พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ใส่กะปิ ใส่น้ำปลา น้ำตาลหลายๆ เลยจ้ะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บก็ได้ เฮ้ย บ่มีน้ำตาลปี๊บดอกจ้ะ มันใส่น้ำตาลทรายแดงพี่น้อง ชูรสนิดนึง พริกป่น หอมแดงซอยเลยจ้ะ ลงไปด่วนๆ เลย มันทำใส่ปลาแดกเนาะ ข้าวคั่วประมาณนั้นจ้ะ ฉันขอส่ำนี้ล่ะ แซ่บมากแล้วพี่น้อง เลิกงาน ตายแล้วบัดพี่น้องเอ้ย ย่านท้องไหลจ้ะ นึกอยากเนาะ เลียตีนเลียมือพี่น้อง เผ็ดอยู่นะจ๊ะเนี่ย มันกะปิหวานนะจ๊ะ ของคนใต้เพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง กะปิหวาน เคยหวานจ้ะนะ ไปอยู่ใต้เพิ่นเฮ็ดเคยหวาน เฮ็ดข้นๆ คุยพี่น้อง คุยบ่คุย แซ่บจ้ะ บ้านเฮาก็น้ำปลาแดกพี่น้อง นัวๆ เนาะ ข้าวคั่วหัวหอม มะม่วงกะปิหวาน เออ ลืมกุ้งแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ลืมกุ้งแห้ง กุ้งแห้งหลาย มาจ้ะ ลืมกุ้งแห้งพี่น้อง กุ้งแห้งตัวใหญ่ๆ เลย ได้รสชาติแบบนั้นเลยจ้ะ กะปิหวาน อ๋อ คือบ่หนาวหรอกพี่น้อง จ้ะ กินควรระวังเลยจ้ะพี่น้อง ท้องอะไรได้ประมาณนั้นพี่น้อง แซ่บมากเลยพี่น้อง จะกินแบบนี้ได้กินแบบนี้นะจ้ะ ค่ะ จ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ถอดแว่นกันพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า